ครับขั้นตอนนี้เป็นการรีดนานะครับ ก็เป็นการพยายามที่จะโกยเอาดินที่อยู่ด้านสูงตรงนู้นนะครับ ลงมา ด้านล่างที่เป็นลุ่มต่ำนะครับ ก็เป็นการปรับ หน้าดินนะครับ โดยใช้กระดานลูบเทือกนะครับ ก็พยายามปรับอยู่นะครับ วิ่งทั่วแล้วทีนี้ก็จะเป็นการเกลี่ยหน้าดินนะครับ เครื่องที่ใช้เป็น ยันม่านะครับ แปดจุดห้า แรง นะครับ ก็ลากได้ประมาณนี้แหละครับ <laughs> เนี่ย ตรงนี้ยังเนินเป็นเนินสูงอยู่นะครับ ก็พยายาม จะเกลี่ยลงมาดึงลงมาอยู่นะครับ วันนี้ก็ได้พี่สำราญนะครับ มาช่วย ในการปรับหน้าดินตรงนี้นะครับ ก็การปรับหน้าดินนะครับ ก็มีความสำคัญนะครับ ในการปลูกข้าวนะครับ ถ้าดินไม่เรียบนะครับ การปล่อยนงปล่อยน้ำนะครับ เพื่อที่จะบริหารจัดการน้ำเนี่ยมันก็จะลำบากเนาะนะครับ การดูแลเรื่องวัชพืชก็จะยากหน่อยนะครับ ถ้าน้ำไม่เสมอเนาะนะครับ ก็พยายามทำให้มันเสมอครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนการทำนาที่สำคัญ ขั้นตอนหนึ่งแหละสำคัญที่สุดแหละผมว่านะครับ ในการ นะครับทำนานะครับ ต้องปรับหน้าดินให้เสมอกันที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะฮะ ติดกระดุมเม็ดแรกต้องติดให้มันถูกนะครับ ถ้าติดผิดนี่ก็มันก็จะปวดหัวทีหลังนะครับ นี่ก็พยายามจัดการอยู่นะครับ ตรงนี้นะฮะเนี่ยตรงนี้ยังเป็นเนินสูงอยู่เลยนะครับ ก็พยายามจะเกลี่ยลงมาครับ เกลี่ยลงมาให้ ให้ใกล้เคียงกันให้มากที่สุด แต่คงจะเป๊ะก็คงจะลำบากอยู่ครับ แต่ว่าก็ปรับกันไปเนาะนะครับ ปรับกันไปทุกๆปีนะฮะ